ในทุกๆ 4 ปีจะมีกีฬาโอลิมปิก ที่รวมสุดยอดนักกีฬาจากทุกมุมโลกมารวมกันไว้ในเมืองเมืองเดียว และปีนี้ 2024 ก็เป็นปีของปารีส และนี่ก็คือหนึ่งเหตุผลที่เราย้ายตัวเองมาอยู่ปารีส มาดูการเปลี่ยนแปลงของเมือง ของคนปารีส และขอดูกีฬาโอลิมปิกสักครั้งหนึ่งในชีวิต จะเป็นกีฬาอะไรก็ได้ เราก็เลยจองตั๋วไปดูฟุตบอลโอลิมปิก แต่ใครจะคิดว่าโอลิมปิกที่จัดที่ปารีสจะไม่ได้มีแค่ปารีสอย่าง มันยังมีที่Lyon ซึ่งต้องนั่งรถไฟไปถึง 2 ชั่วโมง ไหนๆก็จองตั๋วผิดแล้ว งั้นก็ซื้อตั๋วรถไฟเพิ่ม เพื่อไปดูกีฬาที่เราก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ งั้นปะ ในเมื่อใจพร้อมแต่กายอาจจะไม่พร้อม Lyon แค่ 2 ชั่วโมงเอง ก็ไปเลยสิจ๊ะ เริ่ม ถึง Lyon แล้ว มาถึง Lyon แล้ว ก็มีเวลาชิลๆอยู่ประมาณวันหนึ่งเต็มๆ แล้วก็คืนนี้มีไปดูฟุตบอลที่นี่กำลังเดินหาห้องน้ำอยู่ หิวมากเลยอ่ะเป็นเวลา9โมงเช้า เพิ่งออกมาจากสถานีรถไฟ แล้วก็คือสถานีรถไฟอ่ะ เดินไปถึงตรงแบบตรง downtown Lyon อ่ะใช้เวลาประมาณ10 นาทีเองกำลังเดินอยู่ก็อุ้ยมีร้านเอเชียด้วย มีร้านเอเชียด้วย ไม่มีอะไรทำเข้าไปดูดีกว่าอุ้ยมีเต้าส่วนด้วยเหรอ อันนี้อะไรอ่ะ เป็นขนมอ่ะ อ๋อ เป็นไอ้ถั่วเหลืองฮาริกอตอุ้ยเจอร้านเอเชียที่นี่ด้วย ร้านตังมาจากตังแฟ มาจากตังแฟข้าวโพดอ่อน แล้วที่ขาดไม่ได้ก็คือนี่ The best ปลาร้าพี่ไม้น้องพรก็โอเคเฮ้ยน้ำใบเตย มีน้ำใบยะนางด้วย เมื่อกี้นี้เพิ่งเดินออกมาจากร้านขายของชำเอเชีย โอเคเลย ของดี ของเยอะ ไม่รู้ว่าคนที่นี่ซื้อของพวกเอเชียกันที่ไหนแต่ร้านเมื่อกี้นะ มีครบนะ แล้วราคาไม่ได้แบบว่าโดดจากปารีสเลย โอเค ยังเดินไม่ถึง downtown อยู่ดี แต่แวะมากินร้านนี้ก่อน เพราะว่าจะเข้าห้องน้ำแล้วก็เอสเปรสโซ่หนึ่งแก้วกับครัวซองครัวซองแบบ homemade มากแต่หอมเนยนะ อืมร้านบ้านๆเลย อร่อยด้วย อืมยังอุ่นๆเลยอ่ะ Lyon เป็นเมืองสวย แต่ยังไงขอติดไว้คลิปหน้าก็แล้วกัน เพราะคลิปนี้บอกแล้วว่าจะพามาดูฟุตบอลโอลิมปิกครั้งแรกของเรา งั้นขอว้าไปตอนเย็นกันแล้วกัน ปะลุย
ก็คือสายกันสุดๆมึง
เอาจริงตอนนั้นถึงเราจะไม่รู้ภาษาฝรั่งเศสเท่าไหร่ แต่ก็พอดูออกว่าทุกคนมาเชียร์กีฬาอย่างจริงจัง และก็เล่นเวฟไปในตัวด้วย
เตรียมตัวลุกเลยจ้ะ
และนี่คือวินาทีที่ฝรั่งเศส ทีมเจ้าภาพทำแต้มขึ้นมาเสมอได้ นี่คือประตูแรกของฝรั่งเศสในคืนนั้น และนี่คือจังหวะที่กรรมการกำลังตัดสินว่าจะเป็นลูกโทษหรือเปล่า ขอให้สังเกตพี่เสื้อแดงมุมซ้ายที่กำลังจะลุกขึ้นมา ตอนที่กรรมการบอกว่าไม่ใช่ลูกโทษ เขาเป็นคนเดียวตรงนั้นที่มาเชียร์ทีมอียิปต์ ก็เลยทำให้เห็นว่าในสนามบอลมีสองฝ่ายจริง แต่จุดมุ่งหมายของทุกคนที่มาที่นี่ก็คือการมาเชียร์กีฬา กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ จริงปะ เราอาจจะไม่เข้าใจทุกอย่างเกี่ยวกับฟุตบอล รู้แค่ว่าถ้ายิงเข้าโกลก็คือได้แต้ม แต่ที่เราเข้าใจชัวร์ๆเลยก็คือ ทุกคนที่มาที่นี่ตั้งใจมาเชียร์จริงๆลีลาท่าทาง ตอนที่ยิงไม่เข้า หรือตอนที่ยิงเข้า มันก็คือครั้งหนึ่งในชีวิตจริงๆ แต่ยังไงสุดท้ายแล้ว คืนนี้ฝรั่งเศสชนะ 3-1
ฝรั่งเศสชนะ ดีมาก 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 เที่ยงคืนแล้วกลับบ้านไงก่อน กลับบ้านยังไง
เศสชนะ
แล้วคน ขึ้นรถไฟ ฝรั่งเศสชนะบอล สุดยอด ตอนนี้กำลังรอขึ้นรถบัส
โอเคทุกคนกลับมาถึงปารีสแล้ว นี่หอไอเฟลอยู่ตรงนี้ เหนื่อยมาก เมื่อวานเหนื่อยมาก เหนื่อยกับการนั่งรถ จริงๆอ่ะมันไม่เหนื่อยหรอก เพราะว่า ถ้าเกิด ขึ้นรถตอนประมาณ เที่ยงคืนอะไรเงี้ยมันจะได้นอน พอมาถึงปารีสจะได้นอนใช่ปะนอนบนรถมาเรื่อยๆ แล้วเราก็คือโอเคไง แต่เมื่อคืนคือ ทั้งคุยโทรศัพท์ ทั้ง มีการสูบบุหรี่บนรถ เด็กรถก็เลยโทรเรียกตำรวจ แล้วมันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตกันมาก anyways ผ่านไปละ การดูบอล จะสนุกขนาดนี้ เพราะจริงๆแล้วเป็นคนที่ ดูบอลไม่เป็นเด้อ ก็คือเข้าใจแหละว่า เตะให้ลูกมันเข้าไปในโกล ก็คือชนะใช่ปะแต่คือ เข้าไปก็คือกะแบบว่าไปเสพบรรยากาศกับคนอื่นใช่ไหมที่แบบว่า เป็น energy ของคนอื่นที่แบบตะโกนเชียร์อะไรอย่างเงี้ย ก็คือก็คิดอยู่แล้วว่ามันต้องสนุก แต่คือเกินความคาดหมายมากก็คือสนุกมากสนุกแบบ เฮ้ย มีเรือมาข้างหลัง สนุกมากๆเลย คิดว่าเป็นการเปิดใหม่อ่ะ เป็นการเปิดแบบเขาเรียกว่า experience ใหม่ เลยแล้วแบบชอบมากๆเลย งั้น วันนี้หมดแค่นี้ก่อน คลิปหน้าจะลงอะไรอีกไปไหนอีก ยังไม่รู้เลย ก็ ช่วงนี้ก็ทำงานวนไปนะจ๊ะ แล้วก็ ไม่มีอะไรละ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ บาย